โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้เราอยู่กับเกม Monster Ghoul ซึ่งในเกมนี้เราจะมาทำอะไร เราจะมาทำการรีวิวคากุเนะนะครับผมนะของเจ้า Takizawa นั่นเองนะครับผมนะก็เกมก็จะแหลกๆหน่อยนะครับผมนะนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยอยากอัดคลิปเกมเท่าไหร่เนื่องจากเวลาผมอัดคลิปทุกรอบเนี่ยเกมมันจะแหลกโดยเฉพาะเกมที่แบบเป็นเรีย พี พี เลยนะเออผมจะแบบแหลกมากๆแหลกแบบแหลกโคตรๆนะผมนะเออ <coughs> โอเค <coughs> ซึ่งก็เพิ่งตื่นนะผมนะก็จะคันคอหน่อยโอเค แล้วก็จะมารีวิวในร่างแรกของเจ้า Takizawa เลยดีกว่านะผมนะละอ่า skill แรกนะผมนะจะเป็น skill ไอการเอ่อไปดูนะครับผมเกมแหลกนะผมนะอย่างที่ผมบอกไป skill แรกนะผมนะเป็นการยิงเป็นเข็มออกไปรัวๆนะผมนะคล้ายๆกับเอ่อของโทกะนะผมนะโทกะคิริชิมะนะผมนะ โอเค skill R นะผมนะ skill R ผมจำได้ว่ามันจะเป็น skill พุ่งนะผมไปแบบจ้วงนะผมนะเออพุ่งไปจ้วงเลยอะไรทีเดียวนะผมนะนี่นะผมนะจ้วงนะผมนะแล้วก็ตายเลย ส่วน skill F เนี่ย skill F จะเป็น skill ที่ปล่อยออกไปเนี่ยแล้วมันจะระเบิดนะผมนะถ้าเกิดโดนตัวศัตรู ซึ่งไม่รู้ว่าถ้าเกิดผมปล่อยแล้วไม่โดนตัวศัตรูมันจะโอเคมันระเบิดเหมือนกันนะผมนะระยะมันอยู่แค่นี้นะผมนะ อืมซึ่งแบบนี้ก็จะไม่โดนนะผมนะ โอเคซึ่งเราจะมาดูร่างสองเลยดีกว่าแล้วผมนะร่างสองก็ อ่า ผมเคยดูรีวิวของคนอื่นอยู่เขาบอกว่าร่างสองเนี่ยเวียนหัวมากๆแต่ผมก็ไม่ได้เวียนหัวขนาดนั้นเนื่องจากผมนั้นได้เปลี่ยนสีมาเป็นแบบสีแบบนี้นะผมนะซึ่งมันกลมกลืนกับพื้นพอดีก็ไม่ได้ปวดหัวเท่าไหร่นะผมนะ โอเคก็อย่าไปโฟกัสกับอักษรแค่นั้นเลยครับโอเค skill แรกนะผมนะ skill แรกเป็นการพุ่งนะผมนะเป็นการพุ่งไปเข้าไปจ้วงนะผมนะ เหมือนกันนะผมนะ ส่วนร่างสองเนี่ยเออ skill ไม่ใช่ร่างสอง skill สองก็เป็นจ้วงเหมือนกันนะผมนะพุ่งไปจ้วงเอ๊ะ skill มันเหมือนกันเลยวะ อ๋อไม่เหมือนนะผมนะถ้าถ้าสองเป็นจ้วงไปธรรมดาถ้าถ้าแรกเป็นแบบจ้วงสองมือนะผมนะ โอเคจ้วงนะผมนะเออ โอเคส่วน skill F skill F ผมจำได้ว่าจะเป็น skill ที่วิ่งแล้วมันจะทำ damage ต่อศัตรูเดี๋ยวผมจะลองเอาไปลองกับบอสของพ่อเห็บหมาดูนะ <laughs> พ่อของเห็บหมานะ โอเค skill นี้นะโหนะ skill นี้ ก็จำได้ว่ามันทำ damage แรงพอสมควรนะโหนะแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยใช้ร่างนี้นะโหนะ อืม ก็ ร่างนี้มันมัน มันรู้สึกแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะผมนะ ก็ไม่ใช่เพราะว่ามันเวียนหัวหรือว่าอะไร โอเค skill C แล้วนะ skill C เป็น skill อะไร skill C ดูเหมือนว่าจะเป็น skill ระยะไกลเดี๋ยวผมลองก่อน อ๋อ ปล่อยระเบิดระเบิดเหมือนกันนะผมนะ นี่นะผมนะ เหมือนกัน อืม อ๋อ skill R ถ้าเกิดโดนแบบมันยังไม่ตายมันจะผลักด้วยใช่ป่ะ โอเค มันก็จะผลักด้วยนะผมนะ ถ้าเกิด skill R โดนนะผมนะ นี่นะฮะหมดนะ ก็ โอเค ก็บอสฮิบะก็ตายแล้วนะผมนะ ก็มาดูร่างสามเลยดีกว่านะผมนะ ร่างสามนี่เป็นร่างที่ผมใช้ พี พี บ่อยที่สุด ถ้าเกิดผมไม่ได้อัดคลิปนะ เพราะว่าถ้าเกิดอัดคลิปมันจะ lag กว่าเดิมอีก คือเล่นธรรมดาก็ lag อยู่แล้ว เออ <laughs> อันนี้ก็มา มาเล่นแบบอัดคลิปก็จะ lag กว่าเดิมนะผมนะ โอเค skill E skill E เป็นการพุ่งไปเฉาะแล้วกันนะนะ ส่วน skill R เนี่ยเป็นพุ่งไปเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิด skill R เนี่ยโดนแล้วมันยังไม่ตายมันจะทุ่มนะผมนะ เดี๋ยวลองแบบบอส เอ่อ พ่อของหมาอีกรอบนะนะผมนะ เออ พ่อของหมาก็บอกกูโดนอีกแล้ว <laughs> นี่มึงเอาอีกแล้ว โอเค skill E แล้วนะ จะเป็นการผลักได้แล้วนะ ส่วน skill R เป็น skill stun นะผมนะ เดี๋ยวรอผมก่อนแล้วกัน อ่ะ skill R นี่นะผมนะจะเป็นการ stun ในการทุ่มนะผมนะ อ่ะ skill F skill F เนี่ยต้องเข้าไปใกล้ๆหน่อยนะผมนะ เพราะว่าถ้าเกิดศัตรูอยู่ในวงเนี่ยมันจะปล่อยระเบิดออกมานะผมนะ ก็ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียว ชุบ อืม เฮ้ย เอ๊ะ ทำไมมันพุ่งออกมาสามอันแบบนั้นวะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเค ส่วน skill C นะผมเป็น skill ล่องหน ซึ่งช่วยทำอะไรกับมอนไม่ได้นะผมนะ แต่ก็คือมันจะตีเราไม่ได้นะผมนะ ถ้าเกิดเป็นคนปกตินะ เออ ซึ่งก็ใช้สำหรับการแบบ เฮ้ย มันบอกแล้ว เข้าไปใกล้ๆอะไรแบบนี้ก็ แล้วก็ใช้ skill R หรือ skill E ก็ได้แล้วนะ นะ ก็แบบนี้เลยนะ combo นะ <laughs> แต่ถ้าเกิดเล่นกับคนที่มีฝีมือหน่อยนะ เอ่อ ถ้าเกิดสู้กับคนที่มีฝีมือแล้วนะ เขาอาจจะใช้ skill ในการพุ่งออกนะผมนะ พุ่งออกจากการโดน skill R ก่อนนะคนนะ เราก็จะไม่สามารถใช้ skill F ได้ทันนะผมนะ โอเค งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม bye ก็จะไม่ พี วี พี นะ เพราะว่ามัน lag